สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ ผมก็มาทอยดินนะครับ อ่าณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวคลองทวีนะครับผม ก็เป็นงานที่เอ่อ ไม่ค่อยจะได้มา วิ่งสักเท่าไหร่นะครับซึ่งช่วงนี้สภาพรถก็ไม่ค่อยจะไหวนะครับผม ก็เลยไม่ค่อย เอ่อได้ออกมาวิ่งงานแบบนี้นะครับ นานแล้วนะครับผมณสภาพตอนนี้รถ คันที่ผมขับเองก็ตัว บูชเพาโบกี้ก็หลวมนะครับล้อมันเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับยังไม่ได้ซ่อมบำรุงนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขออนุญาตพากย์เสียงนะครับผมซึ่งกล้อง GoPro ไม่รับเสียงอีกแล้วนะครับผม และนี่ก็คือทางเข้ามานะครับ ผมก็ต้องวนไปที่มุมกำแพงนี้นะครับผมวนอ้อมเสาเข็มนะครับตรงนี้ไปนะครับผม แล้วก็มาจอดเทียบนะครับ ยังดีที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับผมก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับ แต่มันแคบนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมรถของผมมันยาวนะครับซึ่งเวลาเราเลี้ยว ที่แคบๆมากมันบิดนะครับ ทำให้ล้อที่เลื่อนนะครับผมมันขัดกันนะครับ ผมก็กลัวไอ้ตัวเพลานะครับ เพลากำลังนะครับผม มันจะขาดนะครับเพราะว่ามันบิดไปบิดมาตลอดเวลานะครับล้อมันเลื่อนขัดกันนะครับอีกล้อไปทางซ้ายอีกล้อไปทางขวานะครับผม มันก็ เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับหน้างานแคบๆ ณตอนนี้ก็รอตักดินขึ้นรถอยู่นะครับผม ซึ่งตักแค่แผงทึบนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับผม ซึ่งผมเคยเทสแล้วนะครับแค่แผงทึบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ตันนะครับ แล้วแต่สภาพดินเปียกหรือแห้งนะครับผมณตอนที่ผมตักตรงนี้นะครับดินแห้งนะครับทุกคน ก็ผมเดาได้เลยนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ตันนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งดินแห้งบ้างเปียกบ้างนะครับ นะครับค่อนไปทางชื้นๆแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนข้างหน้านี่ไม่ได้ใส่นะครับใส่แต่ช่วงข้างหลังนะครับ ก็ต้องคอยบอกให้แมคโครนะครับใส่ประมาณไหนนะครับใส่ช่วงไหนนะครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะครับของการทอยดินนะครับผม ต้องคอย นะครับ เอ่อบอกแมคโครนะครับนี่ก็สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจนะ นะครับผมให้ใส่ข้างหลังใส่ข้างหน้านะทุกคน นะครับและนี่ก็คือให้แมคโครเขาเกลี่ยให้มันเตี้ยนะครับ ซึ่งมันจะได้ไม่น่าเกลียดนะครับผม เวลาเราวิ่งออกไปนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะ จริงๆถ้าผมใส่ถึงแผง ไม้หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรูกระบะรูแรกนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสามตันนะครับถ้าเต็มทั้งแม่ทั้งลูกนะเต็มพื้นที่กระบะเลยนะครับไม่มีช่องเลยนะครับ อันนี้ก็แค่ใส่แค่โล่งๆนะครับ ก็เลยประมาณคร่าวๆว่าน่าจะประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ตันนะครับ ซึ่งต่ำกว่ากฎหมายกำหนดแน่นอนนะครับเผลอๆอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ด้วยครับด้วยซ้ำนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคนขับรถ บ่อยๆจะรู้น้ำหนักรถของตัวเองนะครับ จะประมาณได้นะครับผม ซึ่งผมนี่กะประมาณเผื่อนะครับเผื่อให้ต่ำกว่ามาตรฐาน ของกฎหมายนะครับประมาณ สองถึงสาม ตันนะครับ เพราะว่าเผื่อเรากะผิด ตันสองตันมันก็จะไม่เกินนะทุกคนมันก็จะพอดีนะครับ ตอนนี้ก็รอให้แมคโครเขาตักเต็มนะครับแล้วก็ เดินทางกลับกันนะครับทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ กลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ กลัวว่าฝนมันจะตกลงมานะครับ เพราะว่าเราตักหน้าดินด้วยนะครับ ทุกคน ตักเป็นดินดำนะครับ ซึ่งมันเปียกไม่ได้เลยนะ ถ้ามันเปียกนี่ก็คือ เอ่อติดกระบะนะครับ แซะกัน เหงื่อ ท่วมตัวแน่นอนนะครับ ใครวิ่งดินดำอยู่ก็ดินดำเปียกนะ จะรู้อยู่นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ตักเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะเดินทางออกนะครับ จาก หน้างานนะครับ เพื่อที่จะไปดัม ที่เขากำหนดไว้นะครับ ถนนทางออกก็ประมาณนี้นะครับ ทางเข้าทางออกนะครับผม ก็แคบนะครับ แค่รถสวนกันได้นะครับ ณ จุดนี้ก็มีรถเครนจอดอยู่นะทุกคน เราก็ต้องออกขวามาแล้วก็ ต้องคอยระวังกระจกทางด้านซ้ายนะครับ ถ้ารถเครนหมุนสวิงมาท้ายก็ โดนเราแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ก็จะแคบๆนิดหนึ่งนะครับ หน้างาน ก่อสร้างทุกที่นะครับ หมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลายๆที่จะเป็นสภาพนี้นะทุกคน ก็ คนขับรถพ่วงรถสิบล้อก็จะรู้ๆกันอยู่เนาะนะครับผม หลายๆคนก็เจอทุกวันนะครับ แต่ของผมนี่พักหลังมานี่นานๆจะเจอสักครั้งนะครับ ก็ ทำเอา เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ละรอบนี่ ต้องคอยระวังหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะปูนะครับ น็อตเกลียวปล่อยที่เขายิงไอ้พวก เมทัลชีทหรือพวกเหล็กเส้นที่เขาตัดนะครับผม เอ่อลวดเชื่อมนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็นะ เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งป่ายางกันนะทุกคน นะครับ หลายคนเข้าหน้างานก็ต้องกลับออกมาปะ นะครับ แทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าคนงานข้ามถนนไปข้ามถนนมานะครับ อันนี้ผมใส่เกียร์สองนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปเองนะครับ โดยที่ไม่แตะคลัตช์ไม่แตะคันเร่งเลยนะครับผม ก็คอยเบรกอย่างเดียวนะครับ มันก็ไหลเนิบๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ณตรงนี้จริงๆจะไปทางซ้ายก็ได้นะครับแต่มันติดรถกระบะทางด้านซ้ายนะครับคันสีดำนี่นะครับเป็นรถคอกนะครับ ซึ่งเขาจอดทำงานอยู่นะครับผม ผมก็เลยต้องออกมาทางขวานะทุกคนนะครับผม จังหวะนี้ออกมาทางขวาแล้วตัดเข้าซ้ายนะครับ ตัดเข้าซ้ายไปสุดนะครับสุดขอบถนนเลยนะครับแล้วก็ตัดเข้าขวาเพื่อออกประตูนะครับ ซึ่งมุมขวาด้านนี้นะครับ ขาเข้ามาผมเบียดมารอบหนึ่งแล้วนะครับตัวลูกเบียดนะครับ ยามก็เดินออกมาดูนะครับ กลัวว่าเราจะทำ พื้นที่เขาเสียหายนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจผมต้องคอยเปิดประตูดูเรื่อยๆนะครับผม นะครับเนี่ยจังหวะนี้เพราะว่าสามเหลี่ยมผมยาวนะครับมันจะดึงลูกลัดลัดมากกว่าสามเหลี่ยมสั้นๆนะทุกคน นะครับผม แล้วก็ทางออกประตูก็คือฝั่งละประมาณคืบหนึ่งนะครับคืบกว่าๆนะครับ ซึ่งกระจกซ้ายกับกระจกขวานี่ประมาณคืบกว่าๆนะครับผม ก็ต้องค่อยกระดึบกระดึบออกมา <laughs> นะครับผมออกมาถนนใหญ่ได้หน้าปากซอยได้ก็โล่งนะครับทุกคน นะครับ ทางซ้ายนี่ออกไปสายสามได้นะทุกคนทางขวานี่ก็จะไปที่คลองทวีนะครับ แล้วข้างหน้าก็คือ เอ่อ วิทยาลัยนะครับผม กรุงเทพธนนะครับ แถวนี้คือผมไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับผม นานมากนะครับผม นานมากเลย เข้ามาก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับผมจากเมื่อก่อนเป็นแค่สวนผักนะครับพักหลังมานี่ก็มีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้เข้ามาเส้นนี้ประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้วนะครับ <laughs> นะครับผม นี่นะครับก็มาถึงไฟแดงนี้ก็คือไฟแดงคลองทวีนะครับเลียบคลองทวีนะครับผม ทางซ้ายไป ตลาดสนามหลวงสองนะครับผมทางขวาไปถนนอังสะนะครับผ่านหน้าพระราชวังนะครับ แล้วก็ไปออกเส้นบรมได้นะครับตรงไปก็คือสายสี่นะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางสายสี่นะครับ แล้วก็ไปกลับรถมุ่งหน้าไปทางศาลายานะครับ กลับไปทางคลองโยงนะครับผม อ๋อลืมบอกไปนะครับผม ไฟแดงตรงนี้ต้อง ชิงเอานะครับผมเพราะว่ามันจะเขียวทั้งสองฝั่งนะครับคือฝั่งข้างหน้าเรานะครับแล้วก็ฝั่งเรานะครับผม ซึ่งต้องคอยระวังนะครับ คือบางคนมาก็งงว่าทำไมฝั่งนู้นมาเลี้ยวก่อนนะครับ จริงๆเราต้องแย่งกันเลี้ยวแย่งกันไปนะครับ นะครับผมผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับนานๆเข้ามาทีก็ไม่รู้ระบบไฟเขานะครับ ครับแล้วก็มาถึงหน้างานนะครับช่วงแรกที่ผมตั้งกล้องไว้ถ่ายตอนที่ผม วนเข้ามาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถอยเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งไฟล์ตรงนี้มันเสียนะครับไฟล์ภาพตรงนี้มันเสียต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ อยากจะให้ทุกคนเห็นนะครับเวลาวาดแล้วก็ถอยแทงเข้ามาเนี่ยผมวาดเข้ามาดีนะครับเดินหน้าไปนู่นนะครับ แล้วถอยเข้ามาที่กองนี้นะครับ แล้วดัมเสร็จก็เดินหน้าไปทาง ทางที่เราเข้ามานะครับแล้วถอยมาล็อกลูกมาจอดตรงนี้นะครับผมแล้วถอดแม่ไปดัมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้องกราบขออภัยจริงๆเพราะว่าไฟล์ภาพเสียจริงๆนะครับผม โอเคนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ